ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นดวงซวย ทำอะไรก็ติดขัดไปซะหมด ก่อนอื่นต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าได้เผลอทำ3ข้อต่อไปนี้หรือไม่ และมาดูวิธีแก้ไขกัน และขอย้ำว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ 1. ด่าทอว่าร้ายบุพการี หรือผู้มีพระคุณ ในข้อนี้หากใครที่เคยประมาทพลาดพลั้ง ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจในการว่ากล่าว หรือทำไม่ดีกับบุพการี หรือผู้มีพระคุณใดๆ เมื่อไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ สิ่งที่ควรทำคือการขอขมา และขอให้บุคคลเหล่านั้นอโหสิกรรมให้กับเรา 2. สาปแช่งคนอื่นให้ถึงแก่ชีวิต หากคุณเคยเผลอไปสาปแช่งใครให้ถึงแก่ชีวิต ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ให้จุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง และกล่าวว่า ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล เกิดวันที่ วันนี้ ข้าพเจ้าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงเป็นพยาน ข้าพเจ้าขอถอนคำพูดที่ไม่ดีทั้งหมด คำสาปแช่งทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอถอนคำพูด และข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกับทุกคน และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย 3. ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รูปปั้น รูปเคารพ ของศาสนาใดก็ตาม หากคุณเคยไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ให้ไปขอขมา ณสถานที่นั้นๆ แต่หากจำไม่ได้ แต่รู้ตัวว่าเคยพลั้งปากไปลบหลู่ ก็ให้จุดธูป16 ดอก และอธิษฐานว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยลบหลู่ดูหมิ่น ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ข้าพเจ้าขอขมา ขอให้ท่านให้อภัยข้าพเจ้า และขอให้ท่านช่วยแก้ไขอุปสรรค ให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น และเมื่อใดที่ได้ทำบุญ ข้าพเจ้าจะขออธิษฐานจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง หากใครที่เคยประมาทพลาดพลั้งทำผิดใน3ข้อที่เราได้กล่าวไปนี้ มันก็มีวิธีแก้คนที่ดวงตกดวงซวย ช่วยให้ชีวิตนั้นดีกว่าเดิม เรามาดูกันว่ามีวิธีอย่างไรบ้าง 1. ถือศีลห้าหรือศีลแปด เริ่มต้นด้วยการพยายามทำความดีละเว้นความชั่วรักษาศีลห้าและปฏิบัติตามให้ได้ลดละเลิกอบายมุขการพนันการดื่มสุราเมรัยถือเป็นการสร้างบุญกุศลให้อานิสงส์ผลบุญส่งผลให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นหากทำได้ประจำเชื่อว่าจะพบแต่สิ่งดีๆอย่างแน่นอน 2. กราบไหว้ขอขมาพ่อแม่ให้พ่อแม่ให้พร เรียกว่าเป็นการขอขมากรรมที่ไม่ได้ตั้งใจและตั้งใจทำไม่ดีต่อพ่อแม่เพื่อให้พ่อแม่ให้อโหสิกรรมให้อภัยและอวยชัยให้พรแก่เราเพราะพ่อแม่ถือเป็นพระในบ้านและศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในชีวิตของเรารวมทั้งต้องไม่ลืมหมั่นแสดงความกตัญญูกตเวทีแก่ท่านอย่างสม่ำเสมอ 3. กินเจกินมังสวิรัติละเว้นเนื้อสัตว์ใหญ่ ถือเป็นการสร้างบุญกุศลให้ตัวเองลดละจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโดยอาจจะตั้งใจมั่นเลือกตามที่สะดวกเช่นกินเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์วันพระนอกจากจะได้บุญแล้วยังดีต่อสุขภาพระบบทางเดินอาหารเพราะถือเป็นการให้อาหารพวกผักผลไม้ช่วยล้างสารพิษในลำไส้ทำให้ขับถ่ายสะดวก 4. ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ตักบาตร ทำสังฆทาน บริจาคโลงศพ หรือให้ทาน ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ทำทาน หรือบริจาคของให้สถานสงเคราะห์ มูลนิธิเพื่อการกุศล โรงพยาบาล ช่วยเหลือสัตว์จรจัด พร้อมกับอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร นอกจากนี้การทำบุญกับวัดวาอาราม เพื่อสร้างศาสนสถาน หรือการบริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆ และการบริจาคเลือดก็สามารถช่วยเสริมดวง แก้ดวงตกได้ด้วย 5. ปล่อยหรือไถ่ชีวิตสัตว์ เช่น การปล่อยนก ปล่อยปลา เต่า หอย หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า สัตว์จรจัดที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก เช่น ปลาหน้าเขียง สัตว์บาดเจ็บ รวมถึงการทำบุญทำทานกับหน่วยงาน หรือองค์กรที่ช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ ก็ถือเป็นสิ่งที่ได้บุญใหญ่บุญดี ช่วยแก้เคล็ดเสริมดวงตกได้ด้วย 6. ไปปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิ สวดมนต์ นอกจากช่วยทำให้ดวงเราดีขึ้นแล้ว แก้เคล็ดดวงตก การเข้าวัดปฏิบัติธรรม จะทำให้จิตใจปล่อยวาง มองโลก มองชีวิตอย่างเข้าใจ ฝึกสมาธิ สติในการใช้ชีวิตได้ดี และเมื่อเรามีสติ มีสมาธิ มีธรรมะน้อมนำจิตใจ เราก็จะก้าวเดิน และทำงานได้อย่างมีความสุข สิ่งดีๆจะตามมาอย่างแน่นอน 7. ไหว้พระหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ วิธีนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล ลองไปไหว้พระหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพนับถือกันได้เลย ไม่ว่าจะพระประธานองค์ใหญ่ พระแม่กวนอิม พระพิฆเนศ พญานาค พญาครุฑ หรืออื่นๆได้หมดเลย ลองขอพรกับท่านดู อย่างไรลองเลือกวิธีแก้เคล็ดที่เราได้นำเสนอไป ลองปรับใช้ดูตามความสะดวกและเหมาะสมของแต่ละบุคคล ย้ำว่าอย่าลืมหมั่นทำบุญ กรวดน้ำ ขอขมากรรม และอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร รวมทั้งเทพที่ปกปักรักษาตัวเรา ขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครอง ขอให้ท่านช่วยกำจัดสิ่งร้ายๆให้หมดไป ขอให้มีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆและมีประโยชน์ รับรองว่าเรื่องร้ายๆต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่จะค่อยๆดีขึ้น ราบรื่น และมีแต่ความเฮงอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราได้จัดทำข้อคิดคติธรรมสอนใจ เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ กดไลค์กดแชร์ การให้ทานด้วยธรรมะเป็นการช่วยคนให้เกิดปัญญา พ้นทุกข์มีสุข จึงควรให้ธรรมทาน เพราะถือเป็นทานที่ได้บุญสูงสุด สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ